คำทำนายหลวงปู่สังวาลย์เขมโก เตือนภัยพิบัติในประเทศไทย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน น้ำท่วมกรุงเทพเท่าตึกสี่ชั้น คนจะตายกันมาก หลวงปู่สังวาลย์เขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี เคยทำนายไว้ว่า มีเรื่องที่จะต้องระวัง เกี่ยวกับภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย โดยหลวงปู่สังวาลย์ สนทนากับหลวงพ่อสนองกตปุญโญ ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศของเรา หลวงปู่สังวาลย์ทำนายไว้ว่า สัญญาณเตือนภัยก่อนที่ภัยพิบัติใหญ่จะมาก็คือ เราจะเห็นพระสงฆ์ทะเลาะกัน วุ่นวายไปหมด จากนั้น จะเกิดน้ำท่วมใหญ่ คนจะตายเป็นเบื่อในภาคใต้แต่ไม่เท่ากรุงเทพนะ เพราะจากนั้นไม่นาน จะมีคลื่นยักษ์ ซัดมาจากฝั่งตะวันออก มาทีเดียว น้ำจะท่วมเสาไฟฟ้า สมัยที่หลวงพ่อสนองกตปุญโญ ท่านยังอยู่ ท่านก็ย้ำคำหลวงปู่สังวาลย์ไว้ดังนี้ว่า เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึง ศึกพระ กับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่าคราวนี้ ท่านไม่ได้บอกปีนะ ท่านเตือน บอกให้ระวังตัว เตือนเราว่า ให้ดูฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้ามืด ไฟจะดับหมด สงสัยจะมีพายุแรง ไฟฟ้าสงสัยจะดับหมด หลวงปู่สังวาลย์เขมโก พูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้า พวกเราก็จะตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงนะ ก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่ากับท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่ท่วมมาก ท่วมตึกสี่ชั้นเลย สนอง เตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่านะ ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ย ฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้ามืดมนไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟจะดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่า ตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน หลวงพ่อสนองท่านบอกเราที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีเลยนะ ต้องไปโน่นเลย สระบุรีเขาใหญ่โน่นจะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมมาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะ วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นเปียกเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ คำทำนายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ซอความจริงเข้ามาทุกที ภาคใต้ก็น้ำท่วมมาแล้ว พระสงฆ์ก็ทะเลาะกันเอง เหลือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น น้ำท่วมกรุงเทพ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรี ท่วมภูเขามาเลย ท่วมตึกสี่ชั้น คนจะเสียชีวิตมากมาย ยังไงก็ขออย่าให้มันเกิดขึ้นเลย และเชื่อว่าคนคงไม่อยากให้เกิดขึ้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวคำทำนาย ที่หลวงปู่ได้เคยทำนายไว้ แต่ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีครับ RRL TV ขอกราบลาท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ